ใน CAT 320D นะครับมีปัญหาเรื่องกล่องหายกันบ่อยมากนะครับ ซึ่งกล่องของตัวรถนะครับจะอยู่ด้านนอกนะครับ ไม่ได้อยู่ในห้องโดยสารไม่ได้อยู่ในหัวเก๋งนะครับ นี่ครับที่มันหายง่ายเนี่ยเพราะว่ามันถอดง่าย มันอยู่ด้านนอก จริงๆ ตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์ 10นะ จะเป็นน็อตเบอร์ 10 ที่อยู่ตรงมุมนี้นะครับ วิธีการนะครับที่ทำให้หายยากนะครับ ก็คือต้องทำให้มันถอดยากๆ ก็คือต้องเปลี่ยนน็อตตัวนี้นะครับให้มันเป็นน็อตพิเศษนะครับที่ไขยากๆ ก็จะทำให้โจรนะครับไม่สามารถไขออกไปได้ เพราะว่าที่เราเคยเห็นเนี่ยเขาจะถอดได้ง่าย ๆ แล้วก็เอาน็อตไม่เอาไปด้วยเอาเรียงไว้เลยนะครับแล้วก็สายไฟเนี่ยเขาจะตัดเลย เพราะนั้นนะครับวิธีการป้องกันที่เบื้องต้นที่ง่าย ๆ ไม่ต้องทำกรอบหรือกล่องมาปิดนะครับก็คือเปลี่ยนน็อตนะครับให้เป็นน็อตพิเศษ ที่มีเครื่องมือเฉพาะนะครับที่เราเก็บไว้นะครับในการไขได้เองนะครับก็จะช่วยด้วยนะครับ ส่วนหน้าจอก็จะหายด้วยเหมือนกันนะครับ หายง่ายด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งหน้าจอที่หายเนี่ยเพราะว่าหน้าจอของ CAT 30D รุ่นนี้นะครับใช้มือบิด ข้างหลังนี้เอามือบิดออกได้เลยนะครับ แล้วก็มีปลั๊กข้างหลัง ดึงปลั๊กออกก็ออกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เช่นเดียวกันก็ให้ใส่น็อตพิเศษเข้าไป ตรงนี้จะเป็น M8 นะครับ ใส่น็อตพิเศษเข้าไปก็จะช่วยให้กล่องแล้วก็หน้าจอไม่หาย หรือว่าหายได้ยากขึ้น นี่ก็เป็นข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายนะครับ ลองดูครับ